ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา สาธิตการใส่ดรอปเพลานะฮะของวีโก้นะฮะวีโก้แชมป์ สี่คูณสี่นะฮะ รถปี สองพันสิบสองนะฮะ ตอนนี้ก็สั่งดรอปเพลาของซันนะฮะ ในราคา สี่พันห้าร้อย นะฮะสั่งมาจาก Lazada ร้านนี้ส่งของไวมากเลยฮะสั่งไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะ วันที่สิบสามก็มาถึงแล้วเพราะว่าเมื่อวานวันแม่วันหยุด ขนส่งปิด ก็เป็นตัวนี้นะฮะของซันนะฮะ สี่คูณสี่ ดรอปเพลา ก็ปัญหาที่เจอก็ ตอนแรกผมไปยกสองมานะฮะ ก็ไม่ได้ drop ที่แรกก็ตอนนี้ก็ไปแล้วฮะ ยางหุ้มเพลา ขาดฮะ รถสามแสนกว่าโลแล้วฮะ ก็เริ่มกรอบเริ่มนี้ละ จระบีก็เยิ้มเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนดรอปเพลาก่อนฮะ แล้วก็จะมารื้อเปลี่ยนไอตัว ยางหุ้มเพลา แล้วก็พวกลูกหมากเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี อี พี ลงไปนะ แต่วันนี้ตอนนี้ก็เย็นละสามโมงสี่โมงละ ก็เดี๋ยวมารื้อกันฮะ ที่เปลี่ยนก็เป็นตัวนี้นะ กับตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีชุดบล็อกเนี่ยฮะชุดบล็อกชุดประแจแหวนพวกนี้ น็อตก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัว ก็สี่ห้าหก เจ็ดตัวนะฮะเป็นเบอร์ยี่สิบสอง สองตัว แล้วก็เบอร์สิบเก้า ห้าตัวนะฮะ ก็เนี่ย ถ่ายลำบากหน่อยฮะพอดี นอนทำใต้ท้องรถฮะ ก็คลายไว้พอหลวมๆก่อนนะฮะ เบาๆค่อยๆออก ตั้งเนี่ย เปิดกล้อง ครับก็เอาแม่แรงมาค้ำตรงกระปุกเกียร์ไปนะฮะ ก็มาคลายถอดน็อตออกเลย ถ่ายอยู่ใช่ไหม นี่ก็ออกมาแล้วนะฮะ ก็อย่างนี้นะฮะ ตัวใหม่ไปนะ
แล้วป้าจะไปลองรถไหม
ครับหลังจากที่เราเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ ก็จะมีแหวนรองตัวนี้ใส่เหมือนเดิมฮะ ก็ร้อยน็อตตัวนี้ไว้ก่อนเบอร์ยี่สิบสามเนี่ยเออยี่สิบสองเนี่ย ส่วนตัวนี้มันจะยังใส่ไม่ถึงนะฮะ แล้วก็ไปรื้อฝั่งนู้น แล้วค่อยลดไอ้ตะเข้ลงลดแม่แรงลง แล้วค่อยร้อยน็อตนะฮะ ครับมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะฮะเป็นน็อตร้อย ด้านนี้เบอร์สิบเก้านะฮะ ด้านนี้เบอร์ยี่สิบสอง เราก็ถอดออกมาอันนี้ตัวใหม่ คือ บูทตัวนี้เขาจะมีมาให้นะตัวในเนี่ย เราก็ร้อยเข้าไป ใส่ตัวนี้ประกบเข้าไป แล้วก็ ร้อยเข้าไปนะ ร้อยฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ยาง